สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการแนวทางนะครับการแก้เครื่อง vivo นะครับที่ติดล็อกรหัสหน้าจอนะครับติดล็อกหน้านี้นะครับผม เราจะมาแก้กันนะครับ ตัวเครื่องที่นำมาสาธิตตัวนี้จะเป็น vivo Y ยี่สิบ นะครับแต่สามารถใช้กับวิธีนี้สามารถใช้ได้กับหลายรุ่นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Y ยี่สิบ Y สามสิบ ขึ้นไปนะครับที่เป็น vivo รุ่นใหม่ๆสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ ติดทั้งแบบทั้งตัวเลขแล้วก็ลายวาดสามารถใช้วิธีการปลดนี้ได้นะครับผมโอเคขั้นแรกเลยนะครับเราก็ปิดเครื่องลงเลย กดปิดเครื่องนะครับ ต่อมานะครับผม วิธีเข้าโหมดล้างเครื่องของ vivo นะครับรุ่นนี้ไม่ไม่ต้องใช้คอมก็สามารถปลดได้นะครับ สามารถปลดมือผ่านในตัวเครื่องได้เลยนะครับเข้าโหมดล้างเครื่องโหมด Wipe Data ได้เลย วิธีเข้าโหมดนะครับก็กดปุ่มเพิ่มเสียงแช่ไว้ปุ่มบวกนั่นแหละนะครับปุ่มบวกแช่ไว้แล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องนะครับผม พอโลโก้มันติดอย่างนี้นะครับปล่อยมือออก ทีนี้นะครับให้เราเลือกไปที่เมนูคำว่า Recovery Mode นะครับกดลบหนึ่งที แล้วก็กดปุ่ม Power เพื่อเป็นการยืนยันการเลือกนะครับ รอมันสักครู่นะครับมันจะไปหน้า Recovery Mode ให้เรา Wipe Data ได้ Android รุ่นใหม่ๆสามารถ Wipe ได้แล้วนะครับผมตอนนี้โอเค พอมันพอมันมาหน้านี้นะครับกดคำว่า Clear Data เลย แล้วก็กดคำว่า Clear All Data นะครับอันล่าง แล้วก็กดใช่นะครับโอเค กดไปที่โอเคนะครับผม แล้วมันก็จะ Wipe Data ให้เรานะครับ รอสักครู่ อันนี้กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ clear cache ไปด้วยนะครับอันข้างบน กดโอเคนะครับขวามือ แค่นี้นะครับผมแล้วเราก็กดย้อนกลับไปหนึ่งที แล้วก็สั่ง restart เลยครับ กดโอเค แล้วก็รอนะครับแค่นี้รหัสหน้าจอก็หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การตั้งค่าตัวเครื่องต่อนะครับเดี๋ยวถ้ามันติด Gmail นะครับผมจะขอ แบ่งแยก part ไปเป็นอีกคลิปนะครับเพราะว่าชื่อคลิปมันจะต้องตั้งตั้งคนละชื่อกันนะครับ ชื่อคลิปตัวนี้จะตั้งเป็นการปลดล็อกรหัสหน้าจอ vivo นะครับผมรุ่นใหม่ๆลองไปใช้กันดูนะครับแต่ถ้าเป็น vivo รุ่นเก่าๆถึงรุ่นกลางๆอาจจะต้องยัง ยังต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการปลดอยู่นะครับแต่รุ่นใหม่ๆมันจะสามารถ Wipe Data ได้แล้วนะครับ ต่อมา เราก็รอไปนะครับผม มันจะบูตนานหน่อยนะครับที่โลโก้นี้ จะหาอะไรมาลองไว้ อ๋อผมลืมบอกนะครับว่าถ้าการการวิบอย่างนี้นะพวกข้อมูลรูปภาพของเรามันจะหายด้วยนะครับผมก่อนทำเราก็ต้องคิดดีๆนะครับ แต่ถ้าจะทำแบบข้อมูลไม่หายหรือว่ารูปภาพยังอยู่นะมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งอยู่นะครับแต่มันต้องเปิดฝาหลังออกมาทำนะครับ แต่ตัวนี้เบื้องต้นนะครับถ้าติดรหัสหรือว่าติดรูปแบบลายวาดหรือว่าติดพินติดพาสโค้ดอะไรนะสามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะครับผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Y ยี่สิบ สามสิบ นะครับ Y ห้าสิบ ก็วิธีนี้นะครับ รอนะครับผมจะนานหน่อย ถ้าท่านผู้ชมรับชมถึงขั้นตอนนี้นะครับแล้วเห็นว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์นะครับก็ ส่งต่อให้เพื่อนๆดูหรือว่าญาติดูก็ได้นะครับผม หรือไม่ก็ขอคนละหนึ่ง หนึ่งกดไลค์ก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะหาอะไรมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผม มีหมดนะครับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับหรือไม่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนจอโทรศัพท์เปลี่ยนแบตโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆพวกปลดล็อกด้วยนะครับ ปลดล็อกแบบไม่ใช้คอมโอเคพอมันถึงหน้านี้นะครับเราก็ตั้งค่าเลือกภาษานะครับเลือกภาษาไทยได้เลย กดเริ่มนะครับอันนี้กดถัดไป อันนี้กดยอมรับ Wi-Fi นะครับเราจำเป็นต้องจับ Wi-Fi เดี๋ยวผมขอจับ Wi-Fi ก่อน พอเราจับ Wi-Fi แล้วมันจะเด้ง เด้งไปอัตโนมัติเลยนะครับมันจะกดถัดไปให้อัตโนมัติเลย จะรอนานหน่อยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าอันนี้อินเทอร์เน็ตผมมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ ถ้าเป็นเครื่องท่านผู้ชมทั่วไปนะมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ใหม่ก่อน อินเทอร์เน็ตผมมันไม่ค่อยดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองจับเน็ตตัวนี้ดูนะครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้อยู่นานอยู่นะครับ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับผม รอนะครับ รอแบบใจเย็นๆ อ่ะ พอมันถึงหน้านี้นะครับ เรากดคำว่าไม่คัดลอกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการคัดลอกข้อมูลจากเดิมนะครับ แต่เราจะต้อง backup ลงในบัญชี Google นะครับ ถ้าเราจะคัดลอก แต่ตัวนี้ผมจะกดว่าไม่คัดลอกนะครับตัวมือถือก็จะให้เราใส่พินเดิมที่เราตั้งก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตอนนี้นะตัวเครื่องมันติด Gmail แล้วแหละนะครับ ติด Google Account เห็นไหมครับ มันก็จะมีให้ขึ้นว่าใช้บัญชี Google ของฉันแทนนะครับ เราก็กดตัวนี้ไป ถ้าเป็นเครื่องของเราเองนะครับ เราก็ใส่บัญชี Google ที่เราจำได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจำบัญชี Gmail หรือว่าจำจำรหัสอ่า Google ที่เราใส่ใส่ไว้โหลดแอปใน Play Store ไม่ได้นะครับ มันจะต้องปลดอีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ต่อจากคลิปนี้นะครับผม เพราะว่ามันจะต้องทำคลิปแบบละเอียดกว่านี้นะครับ มันจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ ในการปลดหน้านี้ ผมจะขอแยกคลิปนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะปลดแค่รหัสหน้าจอนะครับ แล้วก็มีบัญชี Gmail ที่ใส่ไว้ใน Google Play Store อยู่ก็สามารถใส่เข้าไปแล้วก็กด next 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 เรื่อยๆ กดข้ามข้ามข้ามเข้าใช้งานเครื่องได้เลยนะครับ ตรงนั้น โอเคถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับ ก็รับชมคลิปต่อจากนี้ได้เลยนะครับผม เป็น part สองนะครับ ขอแยก part อ่า โอเคครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม